ขอบคุณนะ น่ารักจัง อันนี้คือบรรยากาศในห้องนะคะ มีสองเตียงก็คือนอนได้สามคน วันนี้ก็เพิ่งมาถึงนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มทำความสะอาดแล้วก็อาบน้ำนะคะ จะ Vlog ให้ดูในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าจะเน้นแค่ช่วงกิจกรรมที่เป็นข้อปฏิบัตินะคะ คงจะไม่ได้ Vlog ให้ดูตลอดเวลานะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดินจงกรมเสร็จแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ก็จะไปกินข้าวเช้า เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ แล้วก็พยายามจะถ่ายในปริมาณหรือจังหวะที่มันได้นะคะ ถ้าอันไหนที่มันแบบไม่ได้กิฟก็หลีกเลี่ยง เพราะว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้มันรบกวนผู้ปฏิบัติคนอื่น แล้วก็ไม่อยากให้รบกวนการปฏิบัติของตัวเองด้วย แต่ก็อยากที่จะแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าบรรยากาศที่เนี่ยมันสงบแล้วก็น่ามามาก หมาเยอะมาก อันนี้คือศาลาสุชาดานะคะ ที่เราเคยมาร่วมบริจาคเพื่อสร้างเป็นที่เอาไว้ปฏิบัติด้วย ตอนปีหกห้า นี่ปีหกเจ็ดแล้วก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วเนาะ เกินครึ่ง ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกินข้าวนะคะ มีของที่อยากกินอยู่ ก็คือ <laughs>
ปาท่องโก๋
ปลาโก
คนนี้ก็ชอบปาท่องโก๋
ค่ะ คือเป็นคนที่ถ้าของที่ ของที่ เอ่อ
เนี่ยถ่ายมุมนี้
ไม่เฮลตี้ก็จะไม่ค่อยกล้าซื้อกิน
สวย
แต่ว่าถ้ามาสถานที่แบบนี้จะกินจะชอบ <laughs> กินปลาต้องโกะน้ำเต้าหู้ บรรยากาศดีมาก นี่เป็นทางเดินลงเขา ชิล เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยอะ นอนหลับปะ
ไม่หลับหลับหลับตื่นตื่น
นอนแบบมีสติทั้งคืนนะคะ เพราะว่า นอนไม่หลับ เตียงแข็ง เพราะว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องอดทน ก็คือศีลแปดไง ศีลแปดมันมีอีกสามข้อที่เพิ่มขึ้น ก็คือห้ามนอนเตียงนิ่มๆ ห้ามดูหนังฟังเพลง แล้วก็ห้ามกินอาหารหลังเที่ยง ก็คือกินสองมื้อ มื้อเช้าก็คือตอนนี้ประมาณเจ็ดแปดโมง แล้วก็มื้อสิบเอ็ดโมงป่ะ
ใช่
เออ สองมื้อก็เหมือน fasting ไปดูอาหารกัน
เปรียบเสมือนว่าเรายังสอนตัวเองไม่ได้ ฝักใฝ่สนใจศึกษาในธรรม
วันนี้ไม่มีปลาโก
เสียใจ
ความ
<laughs>
ที่มีแต่ความ
ไปแล้วมาทำบุญที่นี่บ่อยๆโอนมา
ไปชงกาแฟที่ห้อง
เพื่อนๆไม่เหงาด้วย
ออกมา ก็จะเป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำนะคะ แล้วก็ ห้องส้วม ข้างหลังก็เป็น หน้าต่าง รู้สึกเดี๋ยวเก้าโมงใช่ปะ
โดน
เก้าโมงมีเดินจงกรมต่อเนาะ
เดี๋ยวเปิดโพยก่อนถ่ายรูปมา อ่ะ
แนะนำนะคะ ถ้าใครที่มาเนี่ย เอาที่นอนมาเอง จะได้ คือที่นี่เขามีให้เช่าแหละ แต่ว่าเราก็เอาของเรามาเองนะคะ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระในการซักแล้วก็ทำความสะอาด อย่างเงี้ยมีถุงนอนเอง
โลก
ตอนนี้ตอน สิบเอ็ดโมง เรากำลังไปรับทานมื้อที่สอง และมื้อสุดท้ายของวันนี้
ขอบคุณแม่บอกบุญ
น้ำส้มเหรอ มีไอติมด้วย สักหน่อย สักหน่อย เดี๋ยวต้องใช้แรงนะคะ ก็เลยต้องเติม energy
ไม่ได้ล้าจัง
หยิบได้เลยค่ะ ก็ไปหยอดตู้เอา ต้องกินโปรตีนเสริม เพราะว่า ไม่มีไข่ต้ม ก็เลย เดี๋ยวหิว มีน้ำแข็งด้วย น่าจะหมดเวลาแห่งการรับทานอาหารแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปลุยงานกัน อันนี้เป็นพวกหมอน เขาบอกว่าหยิบไปใช้ได้นะคะ ปลอกหมอน ผ้าปูที่นอน พัดลม อ้าว มีพัดลม เดี๋ยวเอาไปตัวหนึ่งดีกว่า หมอนเต็มเลย แล้วก็มีตู้ให้ร่วมบุญตามกำลังศรัทธา
มีนางฟ้ากับนั่นแหละนั่นแหละน้องเข้าไปตรงนั้นแหละลูก
รองเท้านะคะ เมื่อวานใส่มาแล้วก็หมาเอาไปอันนี้ ดีที่มีรองเท้าติดไว้บนรถ ทุกคน เราควรมีรองเท้าติดไว้บนรถนะ อันนี้เราก็ทำการยืมพัดลมนะคะ เพราะว่าพัดลมเพดานที่ห้องเรา มันมีเสียง ก็เลยจะใช้พัดลมตั้งพื้นแทน ที่นี่คุณแม่ชีใจดีมากเลย บรรยากาศเงียบสงบมาก แม่ชีที่นี่ก็ใจดีทุกคนเลย นี่เราก็กำลังกลับห้องกัน รอบที่แล้วเรามานอนเป็น บ้านเหมือนบังกะโลเลยอะ เป็นแบบหลังๆอย่างนั้น แต่ว่า รอบนี้เราก็ มาอยู่ตึก ก็มีหลายตึก เป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็ปลอดภัย สะอาดเรียบร้อย ชื่อว่าอาคารศีลบารมี บ๊ายบาย เสร็จไวๆนะ
เราได้เลย แล้วสุดท้ายเพื่อนที่แท้จริงของเรา
เปิดไฟฉาย <laughs> สี่ทุ่ม ไม่ใช่สี่ สามทุ่ม สามทุ่มแล้ว เพิ่งเสร็จ เริ่มวันตีสี่จบที่สามทุ่มนะคะทุกคน นี่ก็กำลังกลับห้อง ไฮไลท์ที่ชอบของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นตรงที่เราไปเดินที่เป็นเดินจงกรมกันนะคะ เดินรอบๆบ่อน้ำที่สวยมากๆ จะเดินสองรอบ รอบเช้ากับรอบเย็นนะคะ พรุ่งนี้กิฟกับพี่ต้อมร่วมเป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงอาหารเช้าด้วย ก็เดี๋ยวดูกันว่าพรุ่งนี้จะได้กินปาท่องโก๋ไหมนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ Good night ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้
โอ้พี่น้องเยอะจัง
แม่ใหญ่แม่เล็กค่ะ
โอ้
จะบอกให้ อันนี้
อลังการมากแม่
อันนี้เอาเข้าเอาออกได้
ขอบคุณนะคะแม่
สำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉะนั้น เอติตังปฏิตังสำเร็จโดยฉับพลันเทินสาธุ
ได้กินแล้วปาท่องโก๋
ยะถาเสร็จแล้วคือ
น่าทานมากเลยค่ะ
ว่าเรามีข้อเสียข้ออะไร ก็จดจ่อ ที่จะ เราจงเริ่มเลิกจับผิด เพื่อหนุน
กินฝั่งไหนก่อน
ทำดีทำร้ายก็มีตลอด
เอาเรื่อง เอาเรื่อง
ทำบุญทำกุศลกันนะสาธุด้วย
ชีวิตั
ประจักษ์จริง กำลังกลับแล้วค่ะ ก็ สงบแล้วก็ผ่อนคลายมาก เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ที่อยากจะลองมาทำอะไรแบบนี้นะ มาลองถือศีลแปด แล้วก็ ทำสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์ ที่กิฟทำคลิปเนี้ย เพราะว่าอยากจะให้คนอะได้เห็นว่า มันมีสถานที่แบบเนี้ยหลายแบบ แล้วแต่ละที่อะก็มี เอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน ซึ่งที่เนี่ยจะเป็นที่ที่ชิล ให้อิสระ แล้วก็อยู่ง่ายอยู่สบาย เหมาะกับผู้เริ่มต้น แล้วก็ เขาไม่ได้ ยึดมือถือ แล้วก็ไม่ได้มีกฎอะไรมาก ไม่ได้ให้ปิดวาจาด้วย แต่ว่าเราก็ต้องควบคุมตัวเอง แล้วก็ ข้อห้ามที่สำคัญก็คือเขาจะไม่ให้เอามือถือเข้าไปเฉพาะตอนที่เราสวดมนต์ในศาลา แต่ว่า ตอนเดินจงกรมหรือว่าตอนแบบอยู่นอกศาลาค่ะ ก็จะใช้ได้ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นข้อดี สำหรับคนที่เพิ่งมาจะได้ไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรือว่ายากหรือว่าแบบมันไกลตัวอะไรเงี้ย ก็เลยอยากให้ลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ดู แล้วก็บ้านพักเขาก็ค่อนข้างสะดวกเลยนะคะทุกคน เหมาะกับผู้เริ่มต้นที่อยากจะลองมาทำอะไรอย่างนี้ดูนะ มันชิลมากเลย มีอะไรที่ต้องรู้อีก อ้อ รองเท้า อยากจะบอกว่า รองเท้าที่เอามาเนี่ยไม่ควรเป็นเชือก แล้วก็ไม่ควรเป็นรูพวกคร็อกหรือแบบคีนอะไรอย่างเงี้ย ของกิฟโดนไปข้างนึง แต่ว่าโชคดีที่แม่ชีอะเนาะ เขา เขาไปหามาได้เนาะ หรือหมามันมาคืนไม่รู้เนาะ
หมาขี้เล่นแม่ชีไปหามา
หมาเขาเล่นรองเท้า เขาจะชอบรองเท้าที่เป็นเชือกแบบเป็นรูอะไรอย่างเงี้ย
สารสารรู
เราต้องใส่พวกรองเท้าที่มันแบบ เป็น เป็นแผ่นอะ
ไม่ได้ ไม่ได้เป็นสารสาร
ไม่ได้เป็นสารอะ อย่างแบบ ให้ดู อย่างคู่เนี้ยได้ เพราะว่ามันดูไม่ค่อยน่ากัด เนี่ย อย่างเงี้ยดูกัดยาก ใส่ได้
เดี๋ยวเอาเอาอันที่โดนกัด
อันเนี้ยน่ากัด รูเยอะ โอ้ my god โอ้ย เละเลย
สนุกสนานโอ้โหดูนี่ดูนี่ดูนี่
เฮ้ย มันเก่งมากอะ ที่สำคัญคือที่เนี่ยมันเริ่มมีลิงแล้วนะทุกคน แล้วแม่ชีเขาก็ไม่ได้สนับสนุนให้เราเอาอาหารให้ลิง เพราะว่ามันจะเป็นการเหมือนยิ่งเรียกเขามาแล้วลิงอะมัน ค่อนข้างดุ มันกัดแม่ชีด้วย เพราะว่ามันมาแย่งอาหารจากในมือคน แล้วมันก็กัดอย่างเงี้ย ซึ่งเราสงสารเขาเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้องนึกถึงความปลอดภัยของแม่ชีที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มาแล้วเจอลิงอ่ะก็งดให้อาหารลิงนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่ ที่แบบรู้สึกว่ามันทำให้ที่เนี่ยอบอุ่น เพราะว่าเขาอะเปิดให้ทุกคนอะมีส่วนร่วมในการร่วมบุญ อย่างเช่นเจ้าภาพอาหารหรือว่าการสร้างตึกสร้างศาลาค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ย เขาก็จะมีบอร์ดเป็นรายชื่อขึ้นมาเลยค่ะทุกคนว่าใครมาร่วมบุญอะไรอะไรเงี้ย แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ community เนี้ยหรือว่าสถานที่แห่งเนี้ยมัน มันไปต่อได้เรื่อยๆ คืออาจจะเป็นส่วนเล็กๆ แต่ทุกคนช่วยกันอ่ะ มันก็ มันก็ดี ซึ่งกิฟก็ชอบตรงนี้ ก็ ประมาณนี้ คนที่นี่ก็คือสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะคะ ในบริเวณนอกลานปฏินอกนอกศาลาปฏิบัตินะ ก็ เลยถ่ายคลิปให้ดูได้ค่ะ ก็ถ้าทุกคนมีสถานที่ที่แบบปฏิบัติธรรมที่ เหมาะสำหรับสายชิลไม่ได้เคร่งมากจนเกินไปแนะนำบอกเพื่อนๆได้ แล้วก็บอกกิฟได้ด้วยนะคะ ที่คอมเมนต์ได้เลย วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย